สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลโยนะครับวันนี้มาอยู่กับค่าย FMWORLD นะครับ FMWORLD มหาสารคามนะครับ FMWORLD K.T.มหาสารคามนะครับ วันนี้อยู่กับรถนะครับเจ้าตัว สี่สิบห้า แรงนะครับรถ FMWORLD นะครับ วันนี้จะมาดูการไถนะครับกับลูกค้าจริงๆนะครับแล้วก็สอบถามลูกค้าการใช้งานนะครับ ของลูกค้านะครับวันนี้นะครับ นี่ครับดูครับการไถ จริงๆเลยครับการใช้งานจริงๆเลยนะครับ ของตัวรถนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเซลโยนะครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ฝาก อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับโปรโมชั่นนะครับของแถม กับเซลโยได้นะครับ หรือรายละเอียดของข้อมูลของตัวรถนะครับ นี่ครับลองดู อ่าเอาชัดๆไปเลยนะครับวันนี้ ลองกันเห็นไปเลยนะครับกับพื้น ดินนะครับที่แข็งนะครับพื้นดินที่แข็ง แล้วก็หญ้านะครับเยอะนะครับ มาลองตัวตัวตัวนี้นะผานนะครับ ห้าใบยี่ อันนี้ ยี่สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ห้าใบยี่สิบสองนิ้ว ครับ กับสยามสโตล่านะครับของผาน ราคารถนะครับตัวนี้นะครับตัวสี่สิบห้านะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับพร้อมดันหน้านะครับ โปรตอนนี้โปรรถคันนี้แถมผานให้นะครับตัวนี้แถมผาน โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วเราจะมาคุยกับลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงครับการใช้งานวันนี้ นะครับ อ่า ดูเลยครับเป็นไงบ้างครับ ถ่ายกันเห็นเห็นสดสด ชัดๆกันไปเลย ฝุ่นจะเยอะหน่อยครับวันนี้ ดินแห้งครับไม่มี <laughs> อากาศแห้งดินแห้งครับ เดี๋ยวลูกขอสอบถามลูกค้านิดนึงครับ สอบถามอะไร การใช้งานลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ เราใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ <laughs> ประหยัดครับ
พูดแดดเลย อ้าว
ครับเดี๋ยวสอบถามลูกค้าเลยนะวันนี้กับการใช้งานรถตัวนี้ FMWORLD เป็นไงบ้างครับวันนี้
เพราะว่า ก่อนอื่น พ่อไม่เคยใช้รุ่นนี้ใช่ไหม
อ่าครับ
ใช้คูโบต้า
ครับผม
ก็ถือว่าแรง
อ่าฮะ
แต่ว่าความคงทนถาวรยังไง
เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
เราเราต้องดูไปก่อน
ดูกันยาวๆ
อืมแต่ในขณะนี้ขณะนี้รู้สึกว่าพอใจ
อ๋อโอเค
เยี่ยม
เยี่ยมแล้วการบริการครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ อืมดีครับดีดีดี
อ่าอ่าให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษาดี
อ่าการ
ในช่างติด ติดอะไรอ่ะคนอะไรมาให้
อ่าฮะ
เป็นผานเป็นลอตเตอรี่มาแนะนำการใช้งานดี
อ่า
อ่าโอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
อ๋อวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กด